เป็นที่ทราบกันดีว่าในเวลาสามเดือนที่พระสงฆ์องค์เจ้าเข้าสู่พรรษานี้พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายท่านจะไม่จาริกแรมรอนไปนอนอ้างค้างคืนกันตรงไหนท่านจะต้องอยู่ที่วัดวาอารามเจริญสมณธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้นส่วนที่เป็นศีลสมาธิปัญญาส่วนญาติโยมทั้งหลายผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลผู้ใคร่ศีลใคร่ธรรมก็จะใฝ่หาธรรมมาทานก็จะได้ทำทานกันสะดวกสบายมากขึ้นพระสงฆ์องค์เจ้าไม่ไปไหนมีเท่าไหร่ก็มีเท่านั้นตั้งอกตั้งฐานส่วนผู้ที่ใฝ่ศีลจะไปเจริญอบรมศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถที่วัดวาอารามก็มั่นใจว่ามีพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่วัดเป็นพี่เลี้ยงเป็นครูบาเป็นอาจารย์ท่านจะไม่เป็นส่วนผู้ที่ใฝ่เจริญภาวนาอบรมฝึกฝนตนเองก็จะได้กระทำได้อย่างเต็มที่ตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะให้ทานไม่ขาดอย่างเช่นสมมติว่าตั้งแก่ว่าจะต้องทำบุญใส่บาตรไม่ขาดทุกเช้าทุกอย่างลำบากแค่ไหนก็จะไม่เว้นฝึกลูกฝึกหลานตัวเล็กๆหัดใส่บาตรเพื่อปลูกฝังอุปนิสัยใจคอคุณงามความดีสั่งสมบุญญาบารมีให้แก่เขาให้เป็นเผ่าเป็นพันธุ์เป็นพันธสัญญาที่ดีที่งามสืบทอดรับมรดกทางจิตทางใจจากพ่อจากแม่ฝึกลูกฝึกหลานนี่ก็ต้องถือว่าเป็นภาวนาภาวนาไปว่าฝึกฝนอบรมอบรมตนเองอบรมลูกเต่าตัวเล็กๆอบรมผัวอบรมเมียในหน้าพรรษาก็ได้บางท่านก็จะตั้งใจอบรมอธิษฐานตนจะเลิกสูบบุหรี่ตลอดเวลาพรรษาจะเลิกกินเหล้าจะเลิกเข้าสู่วงการพนันตลอดพรรษาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการอบรมบางท่านก็จะอบรมตนตั้งใจอธิษฐานจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งจะข่มจิตข่มใจจะมีเหตุมีผลจะเยือกใจเย็นจะไม่พยายามทะเลาะกับแม่บ้านกับพ่อบ้านจะอยู่กันอย่างมีความสุขที่สุดอย่างนี้ก็เรียกว่าเข้าหาธรรมเพราะนั้นในหน้าพรรษานี้แหละเราจะได้มีการฝึกฝนอบรมตนให้ยิ่งขึ้นใฝ่หาธรรมส่วนโยมก็ใฝ่หาทานศีลภาวนาส่วนพระก็จะทำให้ยิ่งขึ้นสมณธรรมตัวที่เป็นศีลสมาธิปัญญาด้วยเหตุนี้แหละเราจึงควรจะได้พูดกันในเรื่องเข้าพรรษาใฝ่หาธรรมให้มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอย่าได้เข้าพรรษาเพียงเข้าไปทำบุญตักบาตรเพียงวันเดียวแล้วมันก็แล้วไป <laughs> มันน้อยไปชีวิตนั้นน้อยนักที่ได้มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ชีวิตนี้น้อยนักไม่เพียงพอต่อตัณหาความทะเยอทะยานอยากไม่รู้จักจบจากสิ้นแม้จะมีอายุอยู่เป็นแสนแสนปีมันก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของความทะเยอทะยานอยากด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าของเราท่านจึงกล่าวตักเตือนว่าอัปมายุมนุสสานังหิเรยนังสุโปริโซอายุของหมู่มนุษย์นี้น้อยนักผู้ที่ใคร่ต่อคุณงามความดีจึงไม่ควรจะพอใจกับอายุควรจะดูหมิ่นดูถูกอายุที่แสนน้อยนิดนี้เจริยทิตตสีโสวะนัตถิมัจจุสนาคโยจงกระทำตนเหมือนคนถูกไฟไหม้บนหัว ลองคิดดูเถอะว่าไฟไหม้บนหัวนี่จะทำอย่างไรจะมีไปทำนู่นทำนี่ก่อนจึงจะมอดจึงจะดับไฟบนหัวได้หรือไม่จะต้องรีบด่วนและจำเป็นที่สุดคือดับไฟบนหัวเสียก่อนความหมายของชีวิตก็คือกำลังถูกไฟไหม้บนหัวไฟแห่งความโลภความโกรธความหลงไฟแห่งความทุกข์ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความพัดพากความแตกสลายร้องห่มร้องไห้เป็นทุกข์ปริเทวนะโศกะโศกเศร้าจิตใจแห้งเหี่ยวอะไรต่างๆที่จะต้องประสบพบผ่านด้วยกันทุกคนไฟเหล่านี้ตามเผาลนอยู่ทุกเมื่อทุกยามท่านจึงบอกว่าให้ทำตัวเหมือนคนถูกไฟไหม้บนศีรษะเถิดความตายจากไม่มาถึงเรานั้นไม่มีอัจจยันติอโหรตาชีวิตตังอุปรุชติวันคืนก็เคลื่อนคล้อยชีวิตก็น้อยเข้าไปทุกที่ทุกทีเช้าสายบ่ายเย็นค่ำมืดเอาแจ้งอีกแล้วใหม่ก็มาถึงวันคืนเคลื่อนคล้อยชีวิตก็น้อยเข้าไปทุกทีวันคืนผ่านไปชั้นแห่งวัยก็ละไปโดยลำดับเมื่อมองเห็นภัยแห่งความตายอยู่เฉพาะหน้าควรจะก้าวหน้าญาติโยมก็ควรจะสั่งสมคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ควรจะสั่งสมศีลสมาธิปัญญาให้ยิ่งยิ่งพระพุทธเจ้าของเราท่านว่าแม่น้ำน้อยๆที่ไหลบ่อยๆฝนไม่มันตกก็จะแห้งเหือดไปอย่างรวดเร็วกุณทีนังวะอูทกันติแม่น้ำน้อยไหลบ่อยๆหมดสิ้นไม่ว่าเราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะหลับตื่นหลับอยู่ก็ตามตื่นอยู่ก็ตามเรารู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามความตายตามเราอยู่ตลอดทุกเมื่อชีวิตมนุษย์จึงน้อยนิดสมาอิทะชีวิตะเสเสด้วยเหตุนี้แหละชีวิตที่ยังเศษยังเหลือยังล้ออยู่นี่ปีนี้กี่ปีแล้วเกิดมามันถามกันกี่ปีแล้วจะเหลืออยู่อีกสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะชีวิตนั่นมันอยู่กับความตายถ้ามันเหลืออยู่ที่มีเหลืออยู่ทั้งหมดนี้อิจจะกโรสิยานะโรนะมัชเชติพึงรีบกระทำความดีตามหน้าที่ของตนอย่าได้ประมาทอย่าได้ประมาทอย่าได้ประมาทเลยไปนั้นเข้าพรรษาเมื่อเข้าพรรษามาถึงก็ขอจงช่วยโอกาสอันนี้แหละใฝ่หาศีลหาธรรมบางท่านก็จะจาริกเที่ยวไปหาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์อยู่ไกลๆก็พากันไปทำไมไปเพื่อแสวงบุญแสวงหากุศลเพื่อหาคุณงามความดีประเทศไทยของเรามันก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือมีครูบาอาจารย์หลายแห่งหลายถิ่นหลายที่แล้วแต่อัธยาศัยใจคอก็อยากจะฝากกันเลยไปต่อไปว่าวัดวาอารามถ้าจะเปรียบก็เหมือนโรงพยาบาลพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์เปรียบเหมือนแพทย์เหมือนหมอพระธรรมวินัยคำสั่งสอนทุกขั้นตอนของพระพุทธเจ้าเป็นยาอันประเสริฐที่จะเยียวยารักษาโรคพวกเราทั้งหลายที่ยังมีกิเลสตัณหาโลภะโทสะโมหะมีความทุกข์เสียบแทงจิตใจให้เร่าร้อนอยู่นั่นคือโรคโรคที่ภาษาฝรั่งว่า disease ภาษาบาลีว่าโรโคโรก็แปลว่า สิ่งที่มันเสียบแทงทั้งกายทั้งใจเมื่อจิตใจยังมีอะไรเสียบแทงมีความรักความชังมีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความหัวเราะความร้องไห้เสียบแทงบีบคั้นกดดันจิตใจนั่นถือว่าเป็นโรคที่ยาวท่านถือว่าเป็นโรคด้วยเหตุนี้แหละเมื่อรู้อย่างนี้ก็ไปหาหมอหมอที่รู้จักยาหมอที่มียาที่จะให้หมอที่รู้จักพี่น้องทั้งหลายที่เที่ยวจาริกไปนั่งรถขบวนขบวนไปในหน้าพรรษาไปหาอาจารย์โน่นอาจารย์นี่นั่นแหละท่านกำลังไปหาหมอหมอดีๆก็จะช่วยให้ท่านได้มีความคิดความพินิจพิจารณาเยียวยารักษาป้องกันส่วนที่ยังไม่เกิดแก้ไขส่วนที่มันมีอยู่ให้มันลดน้อยเบาบางลงจะเรียกว่าไปหาธรรมกัน <laughs> แต่ระวังให้ดีนะอย่าไปเพิ่มโรคคือเสียบแทงใจเมารถกันเป็นขบวนเดินกันไปไกลๆรถบัสรถทัวร์ไปหาแต่เลขแต่หวยถ้าอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าไปเยียวยารักษาไม่ใช่ไปหาหมอยาที่จะรักษาโรคอาจจะไปหาหมอยาพี่ระวังให้ดีบนถ้ำบนเหวบนภูบนเขาตรงไหนละหลั่งไหลกันไประวังให้ดีแต่ถ้าไปถูกก็จะได้ประโยชน์พระสงฆ์องค์เจ้าท่านมีเมตตาปาณีครูบาอาจารย์ผู้ท่านที่ท่านมีศีลมีธรรมสูงๆท่านก็มีความสงสารอนุเคราะห์เมตตาปราณีท่านก็อนุเคราะห์ด้วยธรรมแดงธรรมสัพพะทุกขาปโนทนังเทเสตุธัมมังแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์แล้วเจ้าก็จะไปเอาเครื่องเพิ่มทุกข์ไปอีกอันนี้น่าเป็นห่วงที่สุดพี่น้องทั้งหลายด้วยเหตุนั้นเมื่อเข้าพรรษาเราก็ใฝ่หาธรรมกันพรรษามาจากภาษาบาลีว่าวัสาแปลว่าฝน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 ตกลงมาก็คือเข้าสู่หน้าฝนก็คือเข้าพรรษาภาษาบาลีว่าวัดเมื่อเดือนแปดได้ลำลวงมาถึงปวงหมูสังโฆคุณเขาวาสาจำต้อยคนโบราณของเราพูดอย่างเทเวศเพียงโลกอินทราเดลสารสัตตื่นประดาดอมหนามหาหล่นเทโวไหลลังสัจจิไตลุมฝาเหลี่ยงก็จะงั่งคนเราสัตว์ทั้งหลายมวลพืชสรรพสัตว์พร้อมปฐพีสงเสพซึ่งวารีจึงอยู่ได้เพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่าพระรุ่นบ้างน้ำทั้งหลายเป็นที่เลี้ยงโลกปีนี้แล้งหน่อยเมื่อตอนต้นปีเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดแรกก็ยังไม่มีฝนจนเข้าแปดพี่น้องก็ครวญครางโวยวายปารบโอ้ยจะได้กินข้าวบ่อาจารย์ฝนไม่ตกอาตมาบอกใจเย็นๆถึงเวลาแล้วมันจะตกมาเองเดี๋ยวนี้ยังไม่เข้าพรรษามันยังไม่ตกหรอกเดือนแปดสองหนเป็นอย่างนี้ตกมาล่าก็กลับไปล่าอย่าได้น้อยอกน้อยใจอกตั้งใจทำมาหากินอยู่ในศีลในธรรมนั่นแหละดีที่สุดถ้ามันจะแล้มันก็ตายโดยกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ใช่ตายแต่เราคนเดียวเราพยายามให้กำลังใจให้สติสัมปชัญญะแก่ญาติโยมบัดนี้ฟ้ามันก็ตกมาแล้วพรรษาแปลว่าฝนมาจากภาษาบาลีว่าวัตตาแปลว่าฝนตกทุกตกหนักสามเดือนเทมาสามเดือนแห่งฝนนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าไตรมาสไตรมาสวันนี้ก็น่าชื่นชมยินดี <laughs> ฝนฟ้ามันก็ได้ตกมาแล้วพี่น้องทั้งหลายเอาเรามาพูดกันสู่เรื่องราวที่ควรจะได้พูดในเรื่องเข้าพรรษาใฝ่หาธรรมนี้ตามปกติวัดวาอารามตามบ้านนอกชนบทในหน้าพรรษา ถ้าเป็นโบราณตกเย็นๆมาได้ยินเสียงโป่งอาตมาตอนเด็กๆก็ถามแม่อยู่เรื่อยเนี่ยคู่คือตีโป่งยังไม่เล่งบ่ไปจังหันบอกนั่นน่ะคือความเคยชินความเคยชินที่แม่ฝึกที่ถามนั้นถามด้วยความไม่รู้จริงๆไม่รู้เดียงสาแต่จำได้ทุกวันเมื่อเช้ามาพระตอกโป่งสมัยโบราณภาคอีสานนี่ตีโป่งแต่คนภาคกลางคงไม่รู้คือเอาไม้ใหญ่ๆไม้ตะเคียนไม้อะไรใหญ่ๆเอามามันเป็นโพรงๆแล้วก็ตีเสียงมันจะดังมากเลยดังไปไกลทั้งตำบลเรียกว่าตีโป่งออกโป่งและส่งท่านตีเช้ามาก่อนที่จะออกบิณฑบาตชาวบ้านก็ใส่บาตรลงไปทำบุญก็เรียกว่าไปจังหันภาพอย่างนี้เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาแต่อ้อนแต่ออกพอพระตีโป่งตอนเช้าไม่ได้ยินเสียงระฆังระฆังมันไม่มีนะ <laughs> แต่ก่อนโน้นคนโบราณเคยพูดไว้ต่อไปนี้จะไม่ได้ยินเสียงฆ้องเสียงกองจะไม่ได้ยินเสียงจะได้ยินแต่เสียงระเบิดเสียงเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินแต่เสียงระเบิดกันนะนะระฆังที่ตีเงงงางก้องกังวานอยู่ในวัดก็หัวระเบิดนะหัวระเบิดเขาระเบิดไปทิ้งทิ้งระเบิดเวียดนามลาวสมัยก่อนไอ้หัวระเบิดนั่นนะเอามาทิ้งเอาคืนมาทิ้งประเทศไทยเอามาขายเป็นระฆังไปเลยออกประมูล <laughs> เลยได้ยินแต่เสียงระเบิดก็ยังดีน้อยระเบิดทางศีลทางธรรมไม่เป็นไรเมื่อพระท่านตอกองค์ตีองแล้วแม่ก็จะให้ใส่บาตรแม่บอกให้ไปใส่บาตรพระบิณฑบาตมาหน้าบ้านเออมิเช่นนั้นแม่ก็ให้ไปจังหันเอาอาหารไปวัดตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยยังไม่ลงเรียนให้จำได้แล้วไปวัดแม่ไปเองเรามาก็กล้าก็ไปเองเห็นแม่พาทำเห็นชาวบ้านพาทำอันนี้เราไม่เข้าใจความจริงนั้นก็คือวิถีชีวิตของชุมชนชาวพุทธชุมชนชาวอีสานนี้การฝึกให้ลูกเล็กๆใส่บาตรฝึกให้ไปจังหันนั้นเป็นการฝึกฝนอบรมให้ลูกของเราได้ซึมซาบอาบรสกับคุณงามความดีรู้จักการเสียสละคนเราเกิดมาไม่ใช่ว่าจะเอาเข้ามาฝ่ายเดียวจะต้องมีการให้ออกไปด้วยคนเราเกิดมานั้นแม้จะพึ่งตนเองแต่ก็ต้องพึ่งผู้อื่นอยู่ดีๆการพึ่งผู้อื่นก็จะต้องพึ่งตนเองในขณะเดียวกันก็ต้องให้คนอื่นได้พึ่งเราทั้งทางและทางอ้อมรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามทุกวันนี้เราได้พึ่งพาอาศัยสติปัญญาของคนอื่นเอามาเป็นของเรามาคิดมาพินิจพิจารณาแล้วคนอื่นก็ได้พึ่งพาอาศัยเราในการคิดการพูดการกระทำของเรามันแอบอิงอาศัยอยู่ซึ่งกันและกันถ้ามองให้ละเอียดก็จะเห็นว่าโลกได้อาศัยกันทั้งนั้นแหละการเสียสละนั่นคือการให้ทานจึงเป็นการดีทีเดียวด้วยเหตุนี้ในทางพุทธศาสนาจึงสอนฝ่ายฆราวาสว่าบุญกิริยาวัตถุสามคือสิ่งที่จะนำมาซึ่งคุณงามความดีสามประการคือทานศีลภาวนาทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานคุณงามความดีอันเกิดมาจากการให้ทานศีลมัยคุณงามความดีอันสำเร็จอันนำมาจากศีลภาวนามัยคุณงามความดีอันสำเร็จซึ่งนำมาจากการฝึกฝนการอบรมตนด้วยเหตุนี้ในหน้าเข้าพรรษานี้เราทั้งหลายก็มาใฝ่หาธรรมภาวนานอกจากภาวนาคือคือฝึกฝนอบรมให้มันยิ่งขึ้นนั้นฝ่ายญาติโยมก็จะมีทานศีลภาวนาทานเบื้องต้นศีลท่ามกลางภาวนาในที่สุดฝ่ายพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะมีศีลสมาธิตรงนี้ท่านทั้งหลาย ไม่คิดให้ละเอียดก็จะเกิดอาการสับสนนิดว่าทำไมพระจึงไม่มีทานพระจึงเริ่มต้นด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาพอถึงโยมศีลโยมก็มีแต่โยมต้องมีทานนำหน้าและมีศีลมาเป็นอันดับสองมีภาวนามาเป็นอันดับสามภาวนานั้นเราเข้าใจกันว่านั่งสมาธิ เจริญสมาธิภาวนาก็ถูกอยู่ดอกแต่มันยังแคบความหมายมันแคบ วันนี้เราจึงมาทำความเข้าใจความสับสนระหว่างพระกับโยมพระในเมื่อเข้าพรรษาท่านใหม่จาริกแรมรอนไปนอนอ้างค้างคืนตรงไหนท่านจะอยู่กับวัดเจริญสมาธิภาวนาอบรมอมนิสัยตนเองท่านจะเป็นผู้เจริญสมณธรรมให้ยิ่งขึ้นส่วนที่เป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเมื่อพระสงฆ์องค์เจ้ามีศีลอันงดงามก็จะดึงดูดให้ญาติโยมเจริญงอกงามด้วยทานเพราะความเลื่อมใสในศีลเมื่อพระมีสมาธิดีงามสงบเยือกเย็นก็จะทำให้ญาติโยมอยากเข้าใกล้มาฝึกฝนมาอบรมตนมาจำศีลภาวนาสังเกตดูวัดวาอารามที่ครูบาอาจารย์ท่านฝึกฝนอบรมตนอยู่ในป่าอยู่ในเขากับมีหมู่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแม้จะกินอดอดอยากอยากแล้วญาติโยมอยู่ใกล้ๆบางทีก็นั่งรถไปจังหันนั่งรถทำศีลกับท่านอยู่ที่บ้านก็มีทำไมไม่จำศีลที่บ้านวัดอันของตนเองก็มีนี้จะไปว่ากันก็ไม่ได้เพราะเมื่อท่านอบรมศีลของท่านดีขึ้นมันก็ดึงดูดที่ผู้เข้าใกล้พบเห็นอยากจะทำบุญอยากจะทำทานคือสิได้บุญคือสิได้บุญนั่นมันห้ามก็ไม่ได้มันดูดกันอย่างนี้นะมันกลับมาเป็นประโยชน์แก่กันแหละก็ได้มีสมาธิสงบระงับอยู่อย่างนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นอยู่ชาวบ้านผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมเขาก็อยากมาจำศีลท่านคงจะพาฝึกพาหัดความเข้าใจเย็นมาหรือเช้ามาท่านจะแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ให้เราเขาก็มาเมื่อพระมีปัญญาญาติโยมก็ยิ่งภาวนาอย่างถูกเห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหลือวิสัยพระท่านแนะนำพร่ำสอนอย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบทั้งทางเทคนิคทั้งทางวิชาการคือระบบระเบียบการกระทำทำเข้าใจคำสั่งสอนชี้แจงแถลงไขละเอียดแยกแยะวิเคราะห์วิจัยให้ฟังอย่างชัดเจนเมื่อพระเจริญขึ้นทางศีลสมาธิก็จะดึงดูดญาติโยมให้เจริญทางทานศีลภาวนาเห็นไหมล่ะมันอาศัยกันนะพระได้อาศัยโยมโยมก็ได้อาศัยพระโยมได้อาศัยทานได้ทำบุญกับพระเห็นว่ามีเนื้อนาเป็นเนื้อนาบุญอันดีงามเรามีเมล็ดข้าวปูข้าวผืนมีสิ่งที่จะให้ทานมันก็อาศัยเกื้อกูลกันส่วนพระสงฆ์องค์เจ้าก็ได้อาศัยญาติโยมผู้มีศรัทธามีทานมีศีลมีภาวนาได้อาศัยเป็นปัจจัยเกื้อหนุนเจือจุนกันยังพระศาสนาให้เจริญชีวิตและสังคมสงบร่มเย็นเกิดมาชาติหนึ่งมันได้ประโยชน์พระพุทธศาสนาอย่างนี้เหตุนั้นแหละท่านจะได้สับสนเลยทำไมพระไม่ได้พูดถึงเรื่องทานทำไมเมื่อท่านเจริญสมณธรรมของพระจึงเน้นไปที่ศีลสมาธิปัญญานี่เรียกว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์ของพระ พรหมจรรย์ของโยมก็มีคำว่าพรหมจรรย์หมายถึงการประพฤติอันประเสริฐพรหมจรรย์ของโยมก็เริ่มด้วยทานศีลภาวนาตามอันเหมือนกันละสามที่ท่านผู้ที่สับสนก็คงจะมีความรู้สึกคิดว่าเอ๊ะพระนี่ไม่มีทานเลยเริ่มต้นด้วยศีลแล้วก็สมาธิปัญญาแสดงพระว่าพระนี่มีแต่จะเอามีแต่จะเอาของคนอื่นยุให้คนอื่นทานอย่างเดียวเองพอพูดถึงก็ศีลสมาธิปัญญาทานความจริงพระท่านให้ทานให้ทานมากเราพูดอย่างนี้ท่านอาจจะเถียงนะอาจจะเถียงในใจโอ้ยให้ทานอย่างน้อว่าแปลงเอาดีแท้ๆเด้เดี๋ยวเบิ่งให้ก็บ่ได้เฮ็ดนาคบ่ได้เฮ็ดนอนขาขึ้นหางหากินแต่น้ำมู <laughs> คิดอย่างนี้ก็พี่น้องจะต้องเข้าใจคำว่าทาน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 นั้นแปลว่าให้ให้อะไรตั้งแต่ทานปารมีทานอุปปารมีทานปรมัตถปารมีสามระดับให้สิ่งของวัตถุที่ตนเองมีอยู่เพื่อขจัดความตนีถี่เหนียวความยึดมั่นถือมั่นอันจะก่อให้เกิดความทุกข์บรรเทาเบาบางออกไปเท่าที่มีแต่ไม่ใช่ว่าให้จนเป็นทุกข์อย่างนี้เมื่อเราให้ไปให้ไปให้ไปให้บ่อยๆเข้ามันก็กลายเป็นความเคยชินความเคยชินครั้งแรกก็ฝืนฝืนให้ไปเฉยๆดอกเสียดายอยู่เขาว่าดีก็ให้ไปสักก่อนให้ไปให้ไปฝืนใจให้ฝืนใจให้ฝืนใจทานนะทานนะแปลว่าให้ก็ฝืนใจเข้าหนักๆเข้าก็กลายเป็นความเคยชินความเคยชินที่ไม่ต้องฝืนโอ้เช้ามาอยากจะไปทำบุญตักบาตรเช้ามาไม่ได้ไปวัดมันทักมันเป็นจังไดอยู่อย่างนี้มันคือจังบ่คักบ่แน่อย่างนี้เรียกว่ามันเป็นปารมีทานะอุปปารมีอุปแปลว่าเข้าไป ปารมีสั่งสมจนเข้าไปอยู่ในใจแล้วสั่งสมจนมันเข้าไปอยู่ในใจเหมือนเราหัดสูบบุหรี่หัดเหล้าหัดเกี้ยวหมากครั้งแรกก็ต้องหัดกันซะก่อนปากเปื่อยปากพองทั้งไอทั้งจามปวดหัวมัวเกล้ากินเหล้าใหม่ๆหน้าบูดหน้าเบี้ยวรากอาเจียนออกโอ้ยเหนื่อยปวดท้องปวดหัวดินจะพลิกคว่ำรากออกมาอันนี้เรียกว่าฝืนกินกลัวเขาจะไม่ว่าเก่งเป็นผู้ชายกลัวเขาวันหน้ากลัวเมียกลัวเขาจะไม่เรียกว่าเป็นพระเอกกลัวจะเข้าสังคมไม่ได้พอนานๆเขาไม่ต้องมันเป็น ปารมีแปลว่าปารมีชั่วไม่ใช่ปารมีดีปารมีแปลว่าสั่งสมปปารมีแปลว่าเข้าไปสั่งสมจนเข้าไปอยู่ในใจเป็นความเคยชินเช้ามาก็ต้องสูบเช้ามาก็ต้องเห็นเพื่อนก็ต้องกินเหล้ากินยาก็ไม่เมาแล้วทีนี้เลยอันนี้เรียกว่าอุปปารมีนั่นมันจึงมีหลายระดับปรมัตถบารมีสั่งสมจนเป็นประโยชน์สูงสุดประมะ ประโยชน์สูงสุดสมไว้จนเป็นประโยชน์สูงสุดสิ้นความยึดถือมั่นเพราะฉะนั้นแต่ละอันละอันมันมีความหมายญาติโยมมีหลายอันที่ยังจะต้องฟื้นมีลูกมีผัวมีเมียมีทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองเออแยะนี่หามามันก็ต้องหามาเพื่อปากเพื่อท้องเลี้ยงครอบครัวและลูกและเมียวันนี้ไม่พอต้องวันหน้าเดือนหน้าปีหน้าลูกจะกินยังไงลูกกำลังเรียนลูกจะมีหน้าที่การงานกับเขาหรือไม่ขูดหัวเราเกาหัวหยาปากกัดทีบาแบกหลังนุ่นไม่ใช่สบายแล้วจะเอามาให้เฉยๆเนี่ยมันน่าเสียดายมากเลยก็ฝืนฝืนใจปฏิโสตะคามิงฝืนทวนกระแสในที่สุดมันก็จะกลายเป็นความเคยชินเป็น บารมีไม่จะต้องฝืนมันฝืนเพราะมันไม่อยากให้เมื่อมันให้ไปเราจะต้องฝืนมันให้ไปทำไมเราจะต้องเข้าใจว่าการให้ว่าทานนั้นนะแปลว่าให้ให้ให้ถ้าเราฝืนไปจนมันเกิดความเคยชินความทุกข์จะน้อยลงความทุกข์จากการให้ให้โดยเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามความจริงนั้นเราจะต้องให้แม้เราไม่อยากให้คือทานนั้นนะทานนั้นนะแปลว่าให้แม้เราไม่อยากทานมันก็จะได้ทานในวันหนึ่งจะได้ทานลูกจะได้ทานเมียท่านจะได้ทานผัวท่านจะได้ทานทรัพย์สมบัติท่านจะได้ทานสิ่งที่ท่านรักท่านปรารถนาหมายความว่าท่านจะได้ให้ให้ลูกออกไปให้เมียออกไปให้ทรัพย์สมบัติให้สิ่งที่รักที่หวงแหนออกไปแม้กระทั่งชีวิตให้อันนี้เรียกว่าทานแต่ท่านให้ด้วยความไม่เต็มใจคือเขาจะมาบังคับท่านให้วันหนึ่งลูกจะตายเสียวันหนึ่งเมียจะตายจากทั้งๆที่ท่านไม่อยากให้แต่ท่านจะต้องให้ท่านจะต้องทานวันหนึ่งท่านจะขาดทุนวันหนึ่งท่านจะเขาหลอกเขาลวงเขาคดเขาโกงวันหนึ่งท่านจะเกิดอุบัติเหตุในการอะไรต่ออะไรในการฆ่าในชีวิตธรรมชาติล้วนที่มันเปลี่ยนมาประวัติท่านจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามเมื่อวันนั้นมาถึงท่านจะต้องร้องไห้น้ำตาไหลนองหน้าความทุกข์เทวนาการจะเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นมาหนึ่งลูกตายจากท่านจะร้องไห้ท่านจะเป็นทุกข์มากวันหนึ่งเมียตายจากผัวตายจากท่านจะเป็นทุกข์มากวันหนึ่งเมียนอกอกนอกใจผัวมีเมียน้อยท่านจะเป็นทุกข์มากวันหนึ่งลูกไปได้ทำดังอกดังใจไปทำชั่วท่านก็จะเป็นทุกข์มากทีนี้ถ้าท่านให้เขาไปโดยวิธีการฝึกเสียสละจากของน้อยๆไปสู่ของใหญ่ๆสูงขึ้นไปจากทานะบารมีธรรมดามาถึงอุปปารมีถึงปรมัตถบารมีเก่งขึ้นเก่งขึ้นปีกกล้าขาแข็งนี้มันก็จะดีงามขึ้นการฝึกเป็นการรบเป็นการซ้อมสิ่งที่จะพัดภาคสิ่งที่จะแตกสลายสิ่งที่จะต้องให้ออกไปโดยเราไม่เต็มใจทีนี้ให้ออกไปอย่างไม่มีความทุกข์พุทธเจ้าจึงบอกว่าทานันจะยุทธันจะสมมานะหุการให้ทานเปรียบเสมอเหมือนกันกับการรบกับความเกลียดหาความยึดหวงแหนเมื่อให้ไปบ่อยๆมันก็กลายเป็นความเคยชินเก่งขึ้นรบเก่งขึ้นวันหนึ่งลูกตายเสียวันหนึ่งเมียตายจากวันหนึ่งเข้ามาโกงไม่ต้องไปถูกมีโยมที่มาหาอาตมาทำบุญทำทานโยมคนนี้ทำบุญมากแล้วก็ต้องขอสงวนนามท่านผู้นี้เป็นคนทำบุญชอบเปิดเผยชอบเปิดเผยทำบุญมาสร้างอะไรต่ออะไรให้อาตมานี่ก็เยอะจนอาตมาเป็นห่วงอยู่สองคนที่อำเภอวานรนิวาสดิอาตมาก็เป็นห่วงกลัวจะขาดทุนกลัวจะสูญกำไรเพราะพระพุทธเจ้าท่านโยมที่มีศรัทธามากบุญอย่างไม่อั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้พระนี่ดูให้ดีๆนะไปรับเอาครอบครัวที่เรียกว่าเอขบุคคลคนที่กำลังอบรมฝึกฝนศึกษาตนอยู่ในทางธรรมแต่ฆราวาสเขาจะอบรมด้วยการการศึกษาด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาอย่างยิ่งขึ้นนั่นแหละบางทีเขายากจนเสขบุคคลที่มากไปด้วยศรัทธาแต่หย่อนไปด้วยโภคะทรัพย์บัติเขาร่อยหรอลงเขาทานจนขาดทุนทุนกำไรอะไรเนี่ยคอยดูแลเป็นห่วงรับซีซัวเข้าไปต้องอบัติทุลจัตมาก็เป็นห่วงก็คอยสังเกตคอยบอกคอยเตือนทำอะไรให้มันเกินแรงนะ บุญทำทานต้องคิดหน้าคิดหลังลูกก็เยอะกำลังเรียนหนังสือเราเองก็ค้าก็ขายการงานก็เยอะดูก่อนเวลาเหมาะเวลาสมค่อยทำเป็นห่วงกรรมสมณวิสัยนิโยมบอกว่าผมไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ผมไม่พบอาจารย์ถ้าผมไม่เคยสั่งสมคุณงามความดีไว้ชนิดนี้ผมเป็นบ้าตายแล้วปีก่อนเขาโกงผมไปสี่แสนบาทฟรีๆเลยไม่ได้อะไรเลยโกงไปผมก็ยิ้มหน้าชื่นอกอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นคนอื่นนี่ของที่ดีเขาโกงไปสี่แสนดีผมได้มาพบครูบาอาจารย์ผมได้สั่งสมการให้ทานสี่แสนมันได้ไปเอาไปฟรีๆมาก็พูดให้ฟังวันนั่นแหละคือการให้ทานทานชนิดที่ยังไม่เต็มทานชนิดที่จะสะสมความทุกข์มาเพราะถูกบังคับให้ทานโดยธรรมชาติอันหนึ่งมันจะล้มแตกสลายทำลายไปสิ่งที่ได้มาแล้วจะต้องสูญเสียไปแม้ต้นยางสูงใหญ่ยังโค่นหักภาษาอะไรกับที่เรารักจะมีพักหักหายทำลายลง